สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Filemaker Developer นะครับ โอเค วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับ วิธีการสร้าง field แบบคอนเทนเนอร์นะครับ แล้วก็จะมีการประยุกต์ใช้ Merge Field เข้ามาช่วยด้วยนะครับสำหรับท่านใดก็ตามที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ FileMaker แนะนำให้ย้อนกลับไปดูคลิปต้นๆก่อนนะครับ โอเคนะครับ เพื่อให้คลิปต่อๆไปของผมเนี่ยมันมีความกระชับและสั้นมากขึ้นนะครับ ผมก็จะตัดขั้นตอนของการสร้างไฟล์สร้าง Table ไปนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับหลังจากที่เราได้ตาราง Personal มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เริ่มสร้าง field ขึ้นมานะครับ ก็พิมพ์ตามผมไปได้เลยนะครับ First name โอเคครับ เราก็จะสร้าง field 4 field นะครับ ก็จะมีรูปแบบ type เป็น text นะครับ โอเค อันนี้กลับมาดูที่ฟอร์มคราวนี้ผมจะใช้ธีมตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใช้ Text Tool นะครับสร้าง Text Tool ขึ้นมาให้ชื่อนี้นะครับ สัก 36 นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับก็ใช้แท็บ Control เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อแท็บเป็น personal data ก็แล้วกันครับ label ผมเลือกอันนี้ก็แล้วกันโอเค ให้อยู่ center ดีกว่า เพื่อความสวยงาม แล้วก็ปรับแต่งนิดนึงนะฮะ โอเค แล้วก็ล็อกไว้นะครับ ไม่ให้เคลื่อนที่ก่อน หลังจากนั้นนะครับ ก็ลาก field เข้ามา แล้วก็ปรับแต่ง field สักหน่อยหนึ่ง โอเค ลอง run ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค นี้ก็ลองเพิ่ม Record มา1 Record นะครับ โดยใส่ชื่อสมมุติลงไป เอาเป็นไมเคิลก็แล้วกันครับ นามสกุลแจ็คสัน ชื่อเล่นผมไม่รู้ด้วยใช้ชื่อเล่นผมก็แล้วกันนะ ชื่อเอนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาสร้าง full name กันนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับ แต่เราก็ไม่อยากจะพิมพ์ชื่อซ้ำนะครับ เราอยากให้มีชื่อและนามสกุลลงไปเลยนะครับ โอเค เราก็มาสร้างฟังก์ชันกันดีกว่านะครับสร้างสคริปต์ครับ โทษที เราก็มาที่ Script Workspace นะครับ ให้เราคลิกที่ New Script นะครับ เราก็จะพิมพ์คำสั่ง พิมพ์ชื่อนะครับว่า ใช้คำว่าอะไรดีเนาะเอาเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับ Create full name คำสั่งที่เราจะใช้เราใช้คำสั่ง replace replace field content นะครับเราดับเบิลคลิกไปนะครับแล้วก็เลือกนะครับ ก็คือ target field field เป้าหมายที่เราจะใส่ชื่อ full name นะครับ เราก็คลิกโอเคเราก็จะ replace ด้วยอะไรนะครับให้เราคลิกที่ choice สุดท้ายนะครับ replace with calculate นะครับ ก็คือเราจะใส่ชุดคำสั่งลงไปนะครับ โอเค เราก็ เราเริ่มต้นด้วย full name ไอ้ first name นะครับให้เราคลิกที่ double click ที่ first name ไปนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง and นะครับ แล้วก็มีช่องว่างด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะเว้นช่องว่าง แล้วก็ใช้คำสั่ง and อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มา double click ที่ last name นะครับเพียงเท่านี้นะครับ เราก็ตอบโอเคไปคำสั่งก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราแก้ไข with dialog on ด้วยนะครับ เป็น off ก็คือไม่ต้องถามอะไรเลย หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการ save script ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ลืมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวคำสั่งจะไม่ประมวลผลให้เซฟไว้นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ปิดไปได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีการสมมุติว่าเราใส่ข้อมูลหรือว่ามีการแก้ไขนะครับ เราก็จะต้องมาใช้คำสั่งเพื่อที่จะให้ทำการเซฟข้อมูลใน field full name นะครับ เราจะคลิกที่ field first name ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกที่คำสั่ง set script trigger นะครับ โอเค ให้เราเลือกที่ on object modify นะครับ หมายความว่าถ้ามีการแก้ไขข้อมูลคือ modify object นะครับให้เราคลิกปุ๊บ เราก็เลือกคำสั่ง create full name นะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ แค่นี้เอง รวมถึง last name ด้วยนะครับ set script trigger modify ไม่ว่าจะแก้ไขชื่อหรือนามสกุลนะครับเท่านี้เองนะครับ เราก็ลองรันคำสั่งดูนะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราสร้าง record ไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่ทำคำสั่งเดิมนะครับให้เราพิมพ์แก้ไขไปนะครับ พิมพ์อะไรก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ข้อมูลก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเรากลับมาแก้ไขสคริปต์นิดนึงนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับเราจะต้องเว้นว่างไว้ด้วย เว้นวรรคนะครับในช่องปีกกาแบบนี้นะครับ เพื่อแทนช่องว่างนะครับ save script อันนี้ลืมไม่ได้นะครับ โอเคเราลองรันคำสั่งใหม่นะฮะลองแก้ไข จะเห็นได้ว่าช่องว่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้ามีการแก้ไขนะครับ ข้อมูลก็จะอัปเดตทันทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ เรามาลองใช้คำสั่ง merge field กันบ้างนะครับ เพื่อที่จะแสดงผลข้อมูลนะครับ ข้อมูลเฉยๆนะเดี๋ยวเราจะแสดงใต้ personal history นะครับ โอเค เรามาที่คำสั่ง merge field นะครับ แล้วเราก็เลือก field ที่เราต้องการได้เลยนะ เลือกมาก่อน1 field ก็คือ first name มาแล้วครับ คำสั่งเขาจะมี ปีกกานะครับ เป็น เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะครับ เราก็ปรับฟอนต์นิดนึง ประมาณนี้เลยนะลองแสดงผลดูนะฮะ เห็นไหมครับ คำสั่งนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงข้อมูลนะครับคล้ายๆกับ label เนี่ยครับแต่แค่เป็นการดึงข้อมูล มาจาก field เท่านั้นเองนะโอเค เราต้องการให้แสดง last name ด้วยนะครับวิธีการนะครับ ก็คือเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อให้ cursor ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็จะเว้น ช่องว่างนะครับ ก็คือใช้ space bar เว้นช่องว่างได้เลยนะครับ แล้วก็มาคลิกที่คำสั่ง insert หรือจะใช้ Ctrl M ก็ได้นะครับ เราก็มาเลือก last name เข้าไปนะครับ โอเค ก็ลองรันดู เห็นไหมครับ นี้ก็ไปประยุกต์ใช้ได้ทุกรูปแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเลย ทีนี้ผมจะใส่ ชื่อเล่นบ้างนะครับ วิธีการนะครับ เราใส่ไปแบบนี้เลย ก็คือเราสมมุติเราใส่วงเล็บนะฮะ แล้วก็ merge field nickname นะผมเว้นวรรคหน่อยให้มันสวยงามสมมุตินะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็รัน ไมเคิลแจ็คสันนะครับ ชื่อ A ดังนั้นความยาวของชื่อจะไม่มีผลนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราได้แท็บได้ชื่อมาเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยว ในเมื่อเรามีชื่อบุคคลแล้วนะครับ เราก็น่าจะต้องมีรูปภาพสักนิดหนึ่งนะครับ เราก็สร้าง field ขึ้นมาใหม่ครับ Photograph นะครับ โดยรูปแบบข้อมูลนะครับ ให้เราเลือกที่ตัวคอนเทนเนอร์ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเลือก Label นะครับ โดยที่ เลือก button แรกเลยนะครับ no label นะหลังจากนั้นเราก็ลาก field มา แล้วก็ ปรับขนาดตามใจชอบของเราเลย เพื่อ แสดงผลให้ดูดีหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ผมปรับอันนี้นะครับ ตึงทางด้านขวาไว้ นะครับ แล้วก็ fill อันนี้ให้แสดงผลเต็ม โอเค โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง add รูปนะครับ ค่าเริ่มต้นนะครับของ Field Container เมื่อเราลากมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาคลิกที่แท็บ Data เนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจะมี format data formatting นะครับที่เกี่ยวข้องกับ Container นะครับ ก็คือเป็นค่า เริ่มต้นเลยนะครับ Image นะครับ จะเป็นในรูปแบบของ JPEG นะครับ PNG BMP เยอะแยะมากมายนะครับ โอเค เราลองรันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง add รูปเข้ามานะครับ ก็เตรียมรูปเอาไว้ก่อนนะ format อะไรบ้างนะครับ สำหรับ เดี๋ยวนะ เราดูอย่างนี้เลย ให้เราคลิกขวานะครับ ที่ field รูปภาพของเรา เราจะเห็นนะครับว่าเราใช้คำสั่ง copy มาก็ได้ แล้วก็มาเพจนะครับ หรือจะ insert picture insert file นะครับ เราลองคลิกคำสั่ง insert picture ดูนะครับ เราจะเห็นด้านล่างนะครับ file type เห็นไหมครับ จะมีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกนะครับ ใช้ไฟล์รูปแบบไหนก็ได้นะครับ ที่นิยมในท้องตลาดนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมมีรูปผมก็ลากมาได้เลยครับ โอเค เห็นไหมครับ ก็ขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอใส่รูปมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีคำสั่งเพิ่ม ให้ใช้ได้ก็คือ cut copy นะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็ cut ได้เลยนะฮะก็ง่ายๆแบบนี้ โอเค โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลอง สร้าง อีกหนึ่ง record นะครับ ผมใช้ชื่อ โอเค เดี๋ยวเรามา ลองลูกเล่น เกี่ยวกับการซ่อนนิดหนึ่งนะครับ โอเค สมมุติว่า record ใหม่ที่ผมสร้างขึ้นเนี่ย ไม่มีรูปนะครับ ผมก็ไม่อยากให้มันแสดง เป็น พื้นขาวๆแบบนี้นะครับ วิธีการของผมก็คือ ผมได้เตรียมรูป Contact นะครับ ตรงนี้เอาไว้ เดี๋ยวแสดงให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยผมก็ลากเข้ามาก่อน ลากเข้ามาวางก่อน แล้วก็ ทำการย่อขนาดให้เหมาะสมและสวยงามนะครับ โอเค ลองดูนะครับเดี๋ยวปรับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ต้องให้เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็จะมีรูปแบบนี้ ขึ้นมานะ แสดงว่า ยังไม่มีรูปภาพนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากลับไปที่ record แรกที่เราสร้างไว้ จะเห็นได้ว่ามันยังซ้อนทับกันอยู่เนาะ เห็นเป็นลางๆนะครับ คือรูป2รูปซ้อนทับกันอยู่ เทคนิคของผมนะครับก็คือ เราไปที่ Data นะครับ ไปที่ Hide Object When นะครับ เราก็พิมพ์คำสั่งไปนะครับ โอเค ให้เราดับเบิลคลิกที่ not นะครับ อันเดียวพอ not is empty ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไปเลือกที่ fill photograph นะ แค่นี้เองนะครับ ความหมายของคำสั่งก็คือ ถ้าไม่เป็นค่าว่างครับ ถ้าไม่เป็นค่าว่างนะครับ ให้ซ่อนรูปภาพ หรือพูดง่ายๆก็คือ ถ้ามีการใส่รูปภาพเข้าไปนะครับ มันก็จะไม่โชว์ รูปภาพ คนนี้นะครับ เดี๋ยวผมแสดงให้ดู เห็นไหมครับว่าภาพจะ หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้า ไม่ได้ใส่ภาพก็แสดงภาพ รูปคนขึ้นมา ง่ายๆแบบนี้ครับ โอเคนะครับ ก็ทำให้ ซอฟต์แวร์ของเรามีลูกเล่น มากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูดีด้วยนะครับ โอเค เอาล่ะนะครับ ต่อมา กำลังคิดอยู่ โอเค เรามาแก้ไขที่แท็บ ปลดล็อกก่อนครับ เราเพิ่มแท็บสักหนึ่งแท็บ ให้ชื่อว่า personal แล้วกันฮะ Create ทีนี้เราก็จะมีแท็บเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มา ล็อกไว้นิดนึง กันขยับ โอเค ให้เราสร้าง field ใหม่ขึ้นมาครับ สมมุติว่า history file เนี่ย ก็ให้มีรูปแบบเป็นคอนเทนเนอร์เหมือนกัน แต่ว่าผมจะเก็บประวัติ นะครับ อันนี้รูปแบบคอนเทนเนอร์สามารถแสดงข้อมูลได้หลายรูปแบบนะ โอเค เราก็ลาก field เข้ามานะฮะ label ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ให้เราลาก field เข้ามา แล้วก็ปรับตามผมเลยนะครับ ลองแสดงผลดู โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ล็อกไว้ก็ได้กันขยับ อ๋อปลดล็อกก่อน เดี๋ยวเราจะแก้ไขคำสั่งนิดนึง โอเค นะครับ เมื่อกี้เราก็ใช้ photograph เนี่ยเป็นคอนเทนเนอร์เหมือนกัน แต่ว่าแสดงเป็นรูปภาพ ทีนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น แสดงผลเป็น pdf นะครับ ก็คือเราเลือก Choice Interactive เนี่ย Content นะครับ ตรงที่เมาส์ผมคลิกไว้นะครับ เขาจะมี ย่อๆไว้ว่า PDF mp3 นะครับ หรือสนับสนุนรูปแบบอื่นๆนะฮะให้เราคลิกที่ choice นี้นะครับ โอเค แค่นี้นะครับ ล็อกไว้หน่อย หลังจากนั้นก็รันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีข้อมูลใดๆนะครับ โอเค เลื่อนมาที่ Michael Jackson นะครับ ผมเตรียมไฟล์ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะ add ไฟล์ pdf นะครับ สมมุติว่าเป็นประวัติของ Michael Jackson ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับ โอเค ก็คือ คำสั่งนี้นะครับ มันจะดึงความสามารถของAcrobat Reader นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องติดตั้ง Acrobat ด้วยนะครับ ที่เป็น Acrobat Reader นะครับ อันนี้ผมจะใช้ Acrobat Reader นะครับ DC 2019 นะครับเราติดตั้ง เสียก่อน ทีนี้เราก็ ลองรันดูนะครับ มาแล้วนะครับ การแสดงผลที่ถูกต้องจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตัว FileMaker เองจะใช้ความสามารถของ Acrobat Reader นะครับ รวมอยู่ในตัวโปรแกรมด้วยนะครับ เราต้องติดตั้ง ซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่เป็นความสามารถของ Acrobat นะครับ ก็จะปริ้นจะ ย่อขยายนะครับ ก็เป็นรูปแบบนี้เลย นะครับ โอเค อันนี้ดีครับ ผมชอบอยู่แล้ว โอเค ทีนี้เรามาดูว่าทำอะไรได้อีกบ้าง สร้าง field ใหม่ครับ เพิ่มขึ้นมา อันนี้ให้ชื่อว่า เป็นวิดีโอแล้วกัน เป็น คอนเทนเนอร์เหมือนกันนะครับ โอเค ลองลาก field เข้ามา แล้วเราก็เลือกที่ Interactive Content นะครับ โอเค ปรับแต่งนิดนึง โอเคนะครับ เราได้ field นี้ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็ ลองเตรียมไฟล์ mp3 ไว้นะครับ เราก็ลากเข้ามาเลย โอเคนะครับ เห็นภาพนี้จะคุ้นๆนะครับ ก็จะเป็น Media Player ของระบบ Windows นั่นเองนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะคลิก Play ได้เลย นะครับ ก็คือใช้ความสามารถของ Windows Media Player นะครับ ซึ่ง FileMaker สนับสนุนอยู่แล้ว นะโอเค ทีนี้นะครับลอง ลืมไปนะครับ ลองคลิกขวาดูนะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะฮะ เป็นฟีเจอร์ของ Windows Media Player นั่นเอง เป็นเมนูต่างๆนะฮะ เราก็ ใช้ผ่านตรงนี้ได้เลย แต่ว่า นะครับ เราจะไม่สามารถที่คลิกขวาหรือลบ Record ได้เลยนะครับ ปกติการเก็บไฟล์มัลติมีเดียเนี่ยเขาจะนิยมเก็บแยกไปอีกไฟล์หนึ่งไม่รวมกับไฟล์โปรแกรมนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟล์โปรแกรมนี้มันหนักนะครับ คราวนี้เวลาเราทดลองเราเล่นเราก็แค่ มาที่ Data นะครับ แล้วก็กลับไปใช้ Image แบบนี้นะครับ แล้วก็รันใหม่ แล้วก็ลบ คัดไฟล์นั้นทิ้งไปก่อน ผมใช้วิธีนี้ในการ พัฒนาช่วงพัฒนาโปรแกรม ทีนี้นะครับก็ย้อนกลับมาคลิกที่ Interactive Content เหมือนเดิม นะ เราก็จะลองกับไฟล์วิดีโอบ้างนะครับ โอเค ไฟล์ที่ผมทำวิดีโอไว้นะครับ เอาแบบนี้แล้วกัน เราลากเข้ามาได้เลยครับ ก็เล่นด้วย Windows Media Player เช่นกันเราลองรันดู
สวัสดีครับ วัน
จะเป็นแบบนี้เลย
นี้ นะครับโดยที่นะครับผม
นะครับ
หน้าจอพัฒนาบน iPhone นะครับ
โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับคอนเทนเนอร์หลักๆนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะไปประยุกต์ใช้ในโปรแกรม ต่อๆไปของเรานะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็คงจะพอมองเห็นภาพแล้วนะครับว่า FileMaker นั้น สนับสนุนงานทางด้านมัลติมีเดียเช่นกันนะครับ โดยปกติถ้าเราสร้างด้วย การเขียนโปรแกรมเนี่ยก็น่าจะใช้ระยะเวลาที่นานพอสมควรเลยนะครับ แต่สร้างด้วย FileMaker นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่า สร้างได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็มีความสะดวกนะครับ แน่นอนว่าเป็นข้อดีแต่ว่าข้อด้อยก็คงมีเช่นกันนะครับ อย่างที่ผมมองเห็นก็คือว่าการเก็บ ข้อมูลมัลติมีเดียที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ เพราะนั้น FileMaker ไม่น่าจะ รองรับเหมาะสมในช่วงเวลาปัจจุบันนะฮะโปรแกรมยังต้องพัฒนาไปอีกค่อนข้างเยอะเลย จะไปเทียบกับฐานข้อมูล ระดับ SQL นั้นก็ยังห่างไกลพอสมควรนะฮะ อันนี้เราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าถ้าเรามีความชำนาญในการ เขียนหรือรู้วิธีของ FileMaker เนี่ยนะครับ มันจะมีหนทางอื่นที่ แก้ไขตรงนี้ได้พอสมควรเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆติดตามกันต่อไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอแนะนำให้ลองไปฝึกเล่นกันดูนะครับ ให้เกิดความชำนาญ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้า โอเค ค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ